สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่น้องปีใหม่สิมาแกงหน่อไม้ไร่ให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้าเด้อ มึง เดือดออกๆๆๆนะจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิมาแกงหน่อไม้ไร่ใส่เห็ด ใส่ผักขาเด้อพี่น้อง ผักสะแงงบ้านเฮาเนาะ เตรียมไว้ล้างไว้ ก็จะมีบวบ มีฟักทองเนาะจ้าเนาะ เฮาก็สิใส่แกงใส่นำกัน มันสิได้แซ่บๆ เอา บาดนี้เฮาก็สิมาเตรียมเครื่องเตรียมอิหยังไว้แกงหน่อไม้กันเนาะพี่น้องเนาะ นี่หน่อไม้ข้อย แม่ข้อยเฮ็ดใส่ถุงไว้ให้ เพิ่นไปหามาเนาะพี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดใส่ถุงไว้ให้ลูก ก็สิมีข้าวเบือเนาะค่ะ ข้าวเบือพริกตำใส่กัน มีน้ำปลาแดก ใส่ อันนี้ก็มีน้ำยานางเนาะพี่น้องเนาะ เอามาทำการแกง แกะน้ำยานางใส่ ใส่หม้อ ก็สิใส่ข้าวเบือเข้าไปเนาะพี่น้อง ข้าวเบือพริกที่ตำไว้นำกันนั่นล่ะ ใส่เข้าไปคนๆนะคะ อย่าให้มันติดหม้อเด้อพี่น้องเด้อ เอา ข้อยสิทำการแกง หม้อข้อยก็เป็นตาเต็มเด้อพี่น้อง ถ้าใส่ผักไปเต็มแท้ๆ เบิ่งเด้อนี่ ก็รอให้มันเดือดจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็สิใส่น้ำปลาแดกของเฮาเนาะจ้ะเนาะ ลงไปปรุงให้มันแซ่บๆนัวๆ ไผมักนัวน้อยนัวหลายก็ปรุงเอาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย กลับบ้านแม่เพิ่นก็หาหน่อไม้หน่อหยัง เตรียมไว้ให้ลูกให้เต้า ตะลึโตนพ่อตะลึโตนแม่เนาะพี่น้อง อันนี้ก็น้ำปลาแดกเฮาเทลงไปเนาะจ้ะเนาะ มักนัวก็ใส่หลาย มักบ่นัวก็ใส่น้อยๆ พี่น้อง เตาเฮาก็แบบว่ามาตรฐานจักหน่อยเนาะพี่น้อง เตาบ้านๆ เฮ็ดเอาเอง อยู่แบบพอเพียง คนทุกข์คนยาก อยู่ก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง อยู่แบบบ้านๆ ใส่ผงนัวเข้าไปจ้า ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายจ้า ก็สิใส่บวบ ใส่ฟักทองลงไปเด้อพี่น้อง ใส่ลงไปจ้ะ แกงกินหลายคนนะพี่น้องเนาะ แกงแซ่บๆ กินนำกันมื้อนี้ ไผว่าเป็นตาแซ่บก็คอมเมนต์มาได้เด้อจ้าเด้อ มื้อนี้แม่น้องปีใหม่ก็สิมาแกงหน่อไม้สู่พี่น้องเบิ่ง เต็มหม้อแล้วพี่น้อง สงสัยสิได้เปลี่ยนหม้อคักๆ เหลือผักพร้อมบาดนี้ ผักก็ยังบ่ใส่เด้อพี่น้อง ถ้าใส่ผักนี่เต็มแท้ สงสัยสิได้ทำการเปลี่ยนหม้อเด้อพี่น้อง ไปหาลักหม้อเพิ่นก่อนเด้อ ยืมหม้อเพิ่นก่อน ถ้าใส่ผักนี่ล้น คนบ่ได้เลยแหละนี่ หลายเนาะจ้ะเนาะ เครื่องมันหลาย น้ำยานางก็บ่คือเราไปเก็บมายีเองเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เราซื้อน้ำยานางแบบเป็นถุงสำเร็จแล้วเนาะ มันบ่มีเนาะ แถวนี้มันบ่มีแบบยานางแบบเป็นใบ เราก็ได้ซื้อแบบสำเร็จ ที่เขามาขายในตลาดเนาะ มันก็บ่ค่อยเข้มข้นปานใด เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ข้อยเปลี่ยนหม้อแล้วเด้นี่นะ ข้อยไปเอาหม้อเพิ่นมา หม้อใหญ่กว่าเก่าบาดนี้ หม้อน้อยข้อยมันเต็มพี่น้อง ข้อยก็สิใส่ผักลงไปบาดนี้ ใส่ผักคะ ผักสะแงง เห็ด ลงพร้อมกันเลยพี่น้อง ใส่ลงไป มันสุก โอ้ย เป็นตาแซ่บคือหยัง มันสุกก็ตักใส่ถ้วยซดน้ำโกกๆ ล่ะพี่น้อง ไผอยากกินกับข้อยก็มาเด้อ เบิ่งพี่น้อง โอ้ ขนาดนี้ก็ยังเต็มหม้อละ ขนาดเปลี่ยนหม้อแล้วเด้นี่ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องปีใหม่เด้อจ้าเด้อ สิค่อยเฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆ ยังบ่เก่งเนาะจ้าเนาะ ก็ฝากช่องน้องปีใหม่ด้วยค่ะ ปล่อยให้มันเดือดจักคราวเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เบิ่งนะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ ใส่ข้าวเบือนัวๆ เข้าไป ข้นๆ พุ้นน่ะ แม่ก็จะ